รายการขึ้นปีใหม่ไหนบอกเปลี่ยนรูปแบบอะไรที่ไม่ดีก็โยนมันทิ้งไปสิคะ
เขาเปลี่ยนรูปแบบเขาโยนสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไปครึ่งปีหลังปีที่แล้วไง
มิ้นงง แล้วพี่มายืนตรงนี้ทำไม
ก็เป็นสิ่งที่ดีไงไอ้ครึ่งปีหลังปีแล้วใครไม่ได้มานั่นแหละสิ่งไม่ดีใครไม่ได้มานั่นแหละสิ่งไม่ดี
โทษนะพี่โน่ตอนเดินออกมานะผมหนูนึกว่าเฮ้ยรายการจ้างแบมแบมมาเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห ออกมานี่บี้บี้เลยอะบี้บี้เลยอะ
นี่เดอะสตาร์ไง
โอ้โห
ไม่ใช่บี้เดอะสตาร์
แล้วบี้อะไร
แต่ที่แสดงเขาเป็นบาร์บี้บาร์บี้ ใช่ปะล่ะ
จะให้เราเป็นเล่นเป็นสาวถ้าเราเล่นเดี๋ยวเข้าแคปครับไม่เล่น
เป็นเถอะ
ทำไม
ดังเชื่อค่ะ
จริงเหรอ
แมนแมนไม่ดังอยากปังมึงเปิดตัวเลยแต่
เออ
เป็นสาว
อ้าว
อ่ะไม่เชื่อดูพี่
พี่เอเปิดตัวก่อน
มึงนี่ไม่พลาด
อ้าวเร็ว
โห
พิงกรรมการในหน้าละแวด
พาดพิงนี่พี่อะนะ ไปเลยออกไป
อย่ามาแตะตัว ผมจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้เชิญคุณกลับไปที่สุสานของคุณตรงนั้น
เพื่อ พอเดียบพอเดียบไม่ใช่สุสาน
จริงๆผมอยากจะมาญาติดีกับเขาคุณแอร์ครับผมชวนคุณไปทานข้าวหน่อยแล้วกัน
เป็นไง เฮ้ย
ช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ย
เดี๋ยวใช่
เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย
แต้ม เพิ่งทะเลาะกันแบบมึงชวนเขาไปกินข้าวเนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วผมจะวางยาพิษให้คุณตายอย่างทุรนทุราย
เดี๋ยวถ้าคนไม่ใช่มึงเนี่ยมึงคิดไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออ